ละปีคนอังกฤษทิ้งขยะมากถึง 434 ล้านตัน มีตั้งแต่พลาสติกห่อของไปจนถึงหนังสือพิมพ์ หรือแม้แต่ขยะจากสวน และทั้งหมดนี้ก็ต้องไปที่ไหนสักแห่ง และจุดหมายแรกก็ไม่ใช่กองขยะหรือรถขนขยะ แต่เป็นถังขยะติดล้อ ถังขยะทันสมัยที่มาแทนที่ถังขยะแบบเก่าที่สีทึมๆ ก็คือถังขยะสีสันสดใส ที่ช่วยทำให้การเก็บขยะสะดวกสบายขึ้น สิ่งสำคัญในการออกแบบถังขยะรุ่นนี้ก็คือ การพัฒนาถังให้ใช้ได้กับกลไกการยกถังของรถขนขยะ ถังขยะในสมัยก่อนทำจากโลหะ เพราะต้องรองรับขยะทุกประเภทที่คนทิ้งลงมา รวมทั้งขี้เถ้าร้อนๆจากเตาผิงหรือเตาหุงข้าว แต่เมื่อเวลาผ่านไประบบทำความร้อนรวม เตาไฟฟ้ารวมถึงการใช้เตาผิงที่น้อยลงทำให้ถังขยะสมัยใหม่ไม่จำเป็นต้องทนความร้อนก็ได้ แต่ต้องทนทาน การผลิตถังขยะที่ทันสมัยและทนทานเริ่มขึ้นในโรงงานแห่งนี้ ถังเหล่านี้เต็มไปด้วยวัตถุดิบที่ใช้ทำถังขยะ นั่นคือเม็ดพลาสติก ท่อสุญญากาศจะดูดพลาสติกเข้าสู่เครื่องขึ้นรูปพลาสติก พลาสติกจะถูกเผาด้วยความร้อนจนถึงจุดหลอมเหลว ที่อุณหภูมิ 260 องศาเซลเซียส พลาสติกจะกลายเป็นของเหลว และถูกปั๊มเป็นถังใบใหม่ ภายในเวลา 60 วินาที ในอังกฤษมีการใช้เทคนิคแบบนี้ผลิตถังขยะติดล้อได้ถึง 1 ล้านใบต่อปี การฉีดพลาสติกจะเกิดขึ้นในเครื่องขนาดใหญ่มหึมาเครื่องนี้ และถังใบใหม่ก็จะโผล่ออกมาอีกด้านหนึ่ง พลาสติกเหลวที่ร้อนมากจะถูกฉีดลงไปในแม่พิมพ์แต่ละอัน และกลายเป็นถังขยะใบใหม่ เพื่อให้นำถังไปรีไซเคิลได้สะดวก บริษัทผู้ผลิตในยุโรปหลายราย จึงต้องระบุรหัสด้วยการใช้สี โดยการเติมเม็ดสีลงไปในส่วนผสม แต่นี่เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและต้องติดตามผลอย่างรอบคอบ ถังที่มีสีไม่ถูกต้องจะถูกคัดทิ้ง กว่าเม็ดสีจะผสมจนทั่วและได้สีที่ต้องการจริงๆ ก็ต้องลองถึง 2-3 ครั้ง ถังชุดแรกๆ เริ่มมีสีเข้มขึ้นทีละนิด ในที่สุดก็ได้สีที่ต้องการ ถังที่ถูกคัดทิ้งจะนำกลับไปรีไซเคิลและบดเพื่อนำมาใช้ในการผลิตครั้งต่อไป เมื่อถังเย็นลงแล้วก็จะนำไปติดสิ่งที่เป็นที่มาของชื่อของมัน ล้อยางสองล้อถูกนำมาติดเข้ากับแกนเหล็ก เพื่อช่วยให้การเคลื่อนย้ายได้สะดวก จากนั้นก็ติดตั้งฝาปิดพร้อมมือจับ การออกแบบที่ดีทำให้ต่อแค่2ทีฝาก็ยึดติดแน่นแล้ว ฝาปิดช่วยกักกลิ่นไว้ แต่คายความชื้นออกมาได้ ถังขยะติดล้อผลิตขึ้นครั้งแรกในเยอรมันในทศวรรษที่ 1970 แต่เริ่มผลิตในอังกฤษในทศวรรษที่ 1980 ข้อดีอย่างหนึ่งของระบบเก็บขยะใหม่นี้ก็คือระบบยกถัง นั่นหมายความว่าคนเก็บขยะไม่ต้องใช้มือยกถังที่ทั้งหนักทั้งเหม็นอีกต่อไปแล้ว ถังขยะติดล้อมีหลายแบบหลายขนาด ถ้าเราช่วยกันรีไซเคิลหรือสร้างขยะให้น้อยลงกว่านี้ คงจะดีกว่าปล่อยให้ถังขยะติดล้อหลายล้านใบทั่วอังกฤษมารับภาระแทนเรา